ทริปเที่ยวสองจังหวัดแบบสั้นๆ ครั้งนี้เรากำลังเดินทางไปจังหวัดพิษณุโลกและก็ตั้งใจที่จะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติสุโขทัยด้วย โดยที่เราจะนอนค้างคืนที่พิษณุโลกหนึ่งคืน ก่อนที่จะไปเช็คอินที่โรงแรมก็แวะมาที่วัดนางพญากับวัดพระพุทธชินราชเอาฤกษ์เอาชัยสักก่อน เติมพลังด้วยกาแฟโบราณรสชาติอร่อยราคาไม่แพง วันที่พวกเรามาเที่ยวเนี่ยก็เป็นวันธรรมดาคนเลยไม่เยอะมาก เรียกว่าแทบจะไม่มีคนเลยก็ว่าได้ บรรยากาศในวัดก็สุขสงบร่มเย็นเหมาะแก่การมาไหว้พระขอพร วันนี้เราตั้งใจที่จะรีบไปเช็คอินที่โรงแรม แล้วก็พอบ่ายแก่ๆก็อยากจะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติสุโขทัยต่อเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพวกเราก็จะรีบไหว้พระทั้งสองวัด แล้วก็จะไปเช็คอินต่อที่โรงแรมกันเลย และนี่ก็คือวัดพระพุทธชินราช ที่นี่ยังดีที่ยังมีคนให้เห็นบ้างนิดหน่อย เราเคยมาพิษณุโลกกับสุโขทัยเมื่อครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ครั้งนี้เป็นการมาครั้งที่สอง ความตั้งใจในการมาพิษณุโลกครั้งนี้ก็คือคุณสาเนี่ยมีพระเพื่อนที่รู้จักบวชอยู่ที่นี่ก็เลยตั้งใจที่จะแวะมาเยี่ยมเยียน แล้วก็ถือโอกาสนี้มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติสุโขทัย เมื่อมาถึงพิษณุโลกมื้อเที่ยงพวกเราก็ไม่พลาดที่จะไปลองชิมก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ร้านนี้ก็จะอยู่ไม่ไกลจากวัด แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับแม่น้ำน่านด้วย รสชาติดีแล้วก็ราคาไม่แพง เสร็จจากมื้อเที่ยงแล้วพวกเราก็เดินทางกันมาเช็คอินกันที่โรงแรมเลย โรงแรมนี้ชื่อโรงแรมชินาปุระ เราจองผ่านแอป Agoda ไว้นะ แต่มันมีข้อผิดพลาดทางโรงแรมไม่มี booking ของเราแต่ด้วยความโชคดีว่าวันนี้มันเป็นวันธรรมดานะ เราก็เลยได้ห้องมาโดยไม่มีปัญหาอะไร บรรยากาศของโรงแรมนอกจากความร่มรื่นแล้ว ที่นี่ก็จะตกแต่งให้ดูแบบเป็นบรรยากาศเหมือนสมัยก่อนเลย เรียกได้ว่าเหมือนเราย้อนยุคเข้ามาอยู่อีกยุคนึงเลยทีเดียว ด้วยความที่ว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาแล้วก็ไม่ใช่ช่วงไฮซีซั่นนะบรรยากาศที่นี่ก็ยิ่งดูเงียบสงบหนักเข้าไปอีกห้องพักของพวกเราเนี่ยที่ได้เนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ที่ตัวล็อบบี้นะ จะอยู่ที่ตึกที่แยกออกมาเป็นอีกตึกหนึ่งอยู่ฝั่งขวาของโรงแรม โรงแรมก็จะมีร้านอาหารชื่อร้านเฉลียงด้วยนะ ซึ่งเราก็จะมาฝากท้องไว้ที่นี่นั่นแหละ นอกจากตัวโรงแรมแล้วที่เนี่ยเขาก็จะมีมิวเซียมซึ่งแสดงให้เห็นของชุดนักรบโบราณแล้วก็พวกอาวุธของสมัยก่อน ถ้าใครแบบเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำก็สามารถแวะเดินมาดูที่นี่ได้ ซึ่งเขาก็จะอยู่ตรงล็อบบี้ของโรงแรมนะ บรรยากาศก็จะดูขลังๆหน่อย และนี่ก็คือบรรยากาศในห้องที่เราจะมานอนพักกันคืนนี้ เราได้เป็นห้องแบบ Connect Room นะ ซึ่งแม่ก็จะอยู่ห้องข้างๆ แต่ก็จะมีประตูเลื่อนไปหากันได้ นี่ก็จะเป็นห้องของแม่นะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย ห้องใหญ่เลย แล้วก็น่านอนมาก เตียงนี่คือเรียกว่าเป็นเตียงดูดวิญญาณเลยแหละ นุ่มมาก นอนสบายมาก และนี่ก็จะเป็นทางเชื่อมเล็กๆที่จะเดินไปถึงห้องเรานะ เขาก็จะมีประตูกั้นให้เป็นสัดส่วนเรียบร้อยดี และนี่ก็เป็นโซนฝั่งที่เราพักนะ ห้องน้ำก็จะไม่เล็กไม่ใหญ่ อุปกรณ์ที่เขาใช้เนี่ยก็จะมีความแมทช์กับลุคของสมัยโบราณของตัวโรงแรมมาก
หนึ่งห้อง
เตียงไซส์ใหญ่แล้วก็เป็นเตียงที่นอนสบายมาก อ่างอาบน้ำก็ใหญ่สามารถนอนแช่กันได้สองคนเลย
มันเก่า มันเก่า
แต่อยากจะบอกว่าเราไม่ได้นอนเตียงนี้หรอกคืนนี้
มันใช้งานไม่ได้จริงหรอก
หลังจากที่พวกเราอาบน้ำกินข้าวอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ย พวกเราก็มานอนเล่นโทรศัพท์กันบนเตียงนะ สักพักใหญ่ๆก็มีเสียงดังแพะ เรารู้ตัวได้ทันทีเลยว่ามันคือจิ้งจกที่ตกลงมา นอกจากเราจะกรี๊ดแล้วหันไปกอดกับอีสาแล้วนะเนี่ย สาก็บอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร ซึ่งเราก็บอกดูดีๆนะ มันไม่มีอะไรได้ยังไง มันเป็นเสียงจิ้งจกตกลงมาชัดๆ พอดูไปดูมาจริงๆก็คือมันจิ้งจกตกลงมาจริงๆ แล้วมันก็ไม่ยอมหนีไปไหนด้วยจ้า พวกเราก็เลยว่าย้ายอพยพไปอยู่ห้องแม่นอนกันสามคนในห้องเดียวแทน ก็คือเปิดห้องให้จิ้งจกนอนฟรีๆไปคืนนึงนะ หลังจากที่เช็คอินอะไรกันแล้วเนี่ย ตอนมื้อเย็นเราก็มาฝากท้องไว้ที่ร้านเฉลียง ก็มีทั้งเมนูยำส้มโอกุ้งแม่น้ำ แกงคั่วคอหมู ซึ่งรสชาติก็เข้มข้นอร่อยเลย เหนื่อยจากการขับรถขี้เกียจออกไปหาอะไรกินข้างนอกแล้ว อาหารของโรงแรมก็ช่วยเยียวยาได้ดี พักเรื่องของกินกับเรื่องจิ้งจกมาสู่บรรยากาศการเที่ยวอุทยานแห่งชาติสุโขทัยของพวกเรา เรามาที่นี่กันช่วงบ่ายแก่ๆแล้ว แดดร่มลมตกเดินเล่นกำลังดีเลย แดดไม่ร้อน แสงอาทิตย์ก็กำลังสวยเหมาะแก่การมาถ่ายรูปมาก พวกเราเที่ยวเล่นที่นี่ด้วยการเช่ารถกอล์ฟนะ ซึ่งราคาก็ไม่แพงอยู่ที่ประมาณ สามร้อย พูดคุยต่อรองราคากันได้นิดหน่อยนะทุกคน ด้วยความว่าที่เนี่ยไม่ได้มีนักท่องเที่ยวหรือว่าแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลย พี่คนที่ให้เช่ารถกอล์ฟเขาบอกว่าเราเป็นลูกค้าคนแรกของเขาวันนี้เลยนะ ใช่ ไม่เป็นไรเที่ยวไปก่อน คนมาได้ลักขนาดนี้แล้ว
เราว่าบรรยากาศที่เนี่ยมันดีมาก สงบร่มรื่น แล้วก็สะอาดสะอ้าน อยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่กัน
เงียบมาก
พ่อค้าแม่ค้า แล้วก็คนที่ดูแลที่นี่ก็จะได้มีกำลังใจการทำงานต่อไป
เที่ยวกันเยอะๆนะคะ
มาถึงสุโขทัยแล้วก็อย่าลืมแวะมากราบไหว้พ่อขุนรามคำแหงผู้ประดิษฐ์ภาษาไทยของเราด้วยนะ
เย็นมาก โอ้เราน่าจะเตี้ยกว่านะ กำลังสวยเลยแม่ กำลังแสบตา เดินจ้าเดินไปจ้าเดินจ้า
เราใช้เวลาที่อุทยานไม่นานมากเพราะว่าเช่ารถกอล์ฟก็จะทำให้ไปจุดต่างๆได้รวดเร็ว หลังจากที่ออกจากอุทยานแล้วพวกเราก็แวะมาอีกโบราณสถานหนึ่งนะ ที่นี่ก็จะมี พระองค์ใหญ่อยู่แบบล้อมรอบไปด้วยกำแพง ซึ่งคุณสาเนี่ยอยากมาเจออยากมาไหว้ที่นี่มาก เราค้างกันที่โรงแรมนั้นคืนเดียวนะ อีกเช้าหนึ่งมาเราก็เช็คเอาท์แล้วก็ เดินทางกลับกรุงเทพ ตอนที่เดินทางกลับก็แวะมาที่คาเฟ่สวนขอบฟ้า บรรยากาศที่นี่ดีแล้วก็อาหารอร่อย แต่ว่า คนเยอะมากก็เลยทำให้อาหารออกช้ามากเช่นกัน แต่ว่าถ้าใครมีเวลาแล้วก็ผ่านไปก็แนะนำให้แวะไปนะ ขนมเขาน่ากินหลายๆอย่างเลย แต่พวกเราไม่ได้กินนะ เพราะว่าขี้เกียจรอ หลังจากกลับจากทริปพิษณุโลกสุโขทัยแล้วพวกเราก็มากินอาหารกันที่บุฟเฟ่เจริญรุ่งเรือง ใจคืออยากกินบุฟเฟ่ที่มีของหลากหลายเรื่องนะ แต่พอกินเขาจริงๆแล้วเนี่ย รู้สึกว่ากินกันไม่คุ้มเลยเราสองคน เพราะว่าคุณสาเราก็ไม่กินเนื้อใช่ป่ะ แล้วเวลาเราสั่งเนื้อมามันก็จะแบบเยอะเกินไปที่จะกินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาหารแต่ละจานบางอย่างมันก็เป็นพอชั่นใหญ่ๆนะ ซึ่งเราก็ไม่กล้าสั่งมาเพราะว่ามันกลัวอิ่มไวใช่ไหม แต่ก็ได้กินหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เหมือนกัน แต่ก็คิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับตัวเรา อาหารเขาก็โอเคนะ แต่ว่าบริการเรารู้สึกว่าเขาช้าไป เราสั่งปลาหิมะไปประมาณ สามสี่ รอบนะ ซึ่งก็ไม่ได้เลยสักครั้งจนท้อใจบอกว่าขอแคนเซิลละกัน จบคลิปนี้ด้วยอาหารชุดนี้เลย